โอ้ตายแม่น
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนมื้อนี้เบาลีก็อยู่ที่เฮือนน้องมิบพี่น้องเนาะมาหาน้องมิบอีกคือเก่าพอพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ก็จะเบิ่งน้องมิบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้แต่คนเหนียว
จะได้ก็ไปพี่น้องไปรับชมรับเบิ่งนำกันเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลาอาจารย์จ๊ะหัวกันยิงแน่น้อยหนึงถือหมวกพี่น้องเป็นน้ำถือหมวกกันเนาะโอเคไปพี่น้อง
รับชมป้ายนำกันพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบ
ไป อ่ะนะครับเป็นแว่นมื้อนี้พี่น้องเนาะมาหาทางด้านน้องมิบ
แม่น น้องมิตร
นะครับเป็นแว่นเด้มื้อนี้เนาะ
หน้าขาวเป็นแว่นทะเล
ยิ้มดีเด้อมื้อนี้เอ้าสบายดีน้องหล่ะสบายดี
สบายดี
โดยสบายดี
โอ้ยิ้มดีแท้เด้มื้อนี้เนาะ
ยินดี
วาสนาผู้ใดเด้สิได้อีหล่า
มากินแข่งเหล้า
<coughs> มา
มากินเหล้าแข่งบ่
แม่น
<laughs>
บ่มาทารูปหลังให้
เออ
แต่งตัวงามมื้อนี้เนาะ
อยู่ว่ามากินเหล้าขาวแข่งกับอ้ายโลดนะ
แก้มแก้มแดงเปิ้นเวอะเปิ้นเวิ้น
แม่น
กินข้าวกับหยังมื้อนี้น้องหล่ะ
แกงเขียด
แกงเขียด
โดย
จะไปเครียดไผ
แกงเขียดอืม
<laughs> โดย กับแกงกะปูใส่คนแม่น
เจ้าบ่ไปหา
เขียนหยังเขียนตัวหน้า
ตามทุ่งบ่
เขียดทรายหยัง
หาตามทุ่งบ่
แม่น ตามห้วย
ตามห้วย
แม่น
เนาะห้วยตามหาดทราย
ได้หลายบ่
โดย ได้หลายเติบอยู่
อืม
แกง
แกงใส่ผักอีเลิศ
ใส่หยังก็ได้บ่เว้ยใส่หม้อนั่นล่ะเจ้าบ่เห็นบ่มักแต่เขียดทรายมันเป็นจั่งใด
เป็นอะไร
มันมันมันเดียวกันกับเขียดอันเขียดอะแฮกเนาะ
แอป
ก็ตัวเดียว
มันตัวเดียวกันเดะ
แอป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 นะบ่
อืม
แม่น
นั่นเรา
แต่ท่อมันเข้าเบ้าอิหยังนี้
แม่นมันอยู่เบ้ามัน
โอ้
เพิ่นว่าแซ่บเดะมัน
ว่าจะจีเขาเบามันเครียดเนาะ
<laughs> เออ
ไผอันนั้นน้องมิเพิ่นอยู่ไปใช่น่ะ
บ่รู้คือกัน
เพิ่นสิไปไสบ่
ทหารบ่
แล้วดิ จำ
อืม
เพิ่นมาเวียกของเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่น
เราก็บ่รู้คือกัน
แม่น
เพิ่นมาซื้องัวบ่จ๊ะ
ก็บ่รู้คือกัน
แม่น อืมเป็นจั่งใดน้องมิตรช่วงนี้โทรเล่นกับผู้บ่าวอยู่บ่
อืมอัปเดตนะครับคือว่าไงทางหัวใจ
ผู้บ่าวโทรมาอยู่บ่
<laughs>
เออ
ก็น้องก็บ่ได้โทรดอกเนาะ แบบทักทายสบายดีกันซื่อซื่อเนาะ
เพิ่นก็ทักมาอยู่บ่โทรมาอยู่
อืม
โดย
บ่
บัดทักบัดบ่ทักหั้นแหละเนาะ
อืม
พูดจั่งใดเดะเนาะพี่น้องเพิ่นแบบ
โดย
เพิ่นบ่ได้รายงานทุกทุกก้าวว่าเออข้อยอยู่นี่นะข้อยไปหันนะแบบนี้บ่มีบ่
อ๋อ
บ่ บ่มีเนาะแบบ
ต้องรายงานตัวทุกบ่อน
เพราะ แม่น
เช็กอินทุกที่
แม่นย้านว่ามันเป็นแบบ
<laughs>
ตามคอยเช็กอิน
นั้น
บ่มีเนาะแบบน้องคุยก็แบบคุยไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
โอ
น้องก็บอกเพิ่นจั่งซี้เนาะ
้คุยไปเรื่อยๆ
แม่น
บ่ธรรมดาเนาะ
แม่น
อืม
คิดอยู่ว่าว่าอยากลงไทยบัด
ก็คิดอยู่เนาะว่าอยากลง แต่ว่าอ้ายตอนนี้อ้ายเพิ่นสิลงเวียงแล้ว
อ้ายเจ้านะบ่อ้ายผู้ไถนานะบ่
แม่น แม่น แต่เพิ่นก็อยากให้น้องอยู่นำแม่ซะก่อนเนาะ
อืม
ไปเฮ็ดเวียกบ่
แม่น
เพิ่นจะไปเฮ็ดเวียกหยัง
บ่รู้นำเพิ่นคือกัน
แต่ว่าเพิ่นจะไปบ่เพิ่นน่ะ
<laughs> เพิ่นสิไป
เพิ่นมีเวียกแล้วบ่ได้หาเวียกได้แล้ว
เพิ่นมีแล้วเนาะ
หมู่เพิ่นหาให้บ่
เสี่ยวเพิ่นหาให้ หมู่เพิ่นหาให้
เสี่ยวเพิ่นหาให้
บ่แม่นหมู่เสี่ยวพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น
อืม
เสี่ยวนี่มันสิลึกซึ้งกว่าหมู่
แม่น
เนาะ
แม่นบ่
มันสิเข้าใจกัน
บ่ดอกพ่อแฝดเด้เสี่ยวน่ะบางเทื่อก็เห็นกันแล้วจับแหกโลดนะบางเทื่อ
มันก็
แม่น
มันเป็นบางเสี่ยวอะน่ะ
อันนี้เพิ่นก็แบบแหกกันเป็นโตเป็นตนเลยเนาะ
เป็นตัวเป็นตนเลย
แม่น
ผูกไก่ขาไก่ผูกแขนเลย
แม่นเพิ่นฆ่าไก่เนาะ
อื ม
ผู้ละ <laughs> ผู้ละโตเนาะ สามคนก็พอดีสามโตผูกเลย
ข้าแม่บ่บอยกับบ่าวแฝดเจ้าข้อยสิบ่ได้ผูกนำไผเด้อข้อยสิท่ากินไก่
<laughs>
<laughs> หากินแต่ไก่
กินไข่นะ
อ้าวไปไสแล้ว
ผู้ใด
เมื่อล่ะ
เพิ่นก็นั่งอยู่หั้นแหล้ว
ยังอยู่เพิ่นก็นั่งอยู่กลางเรือน <laughs>
อื
อืม
มจะมีคนเข้ามาหาหลายอยู่บ่แต่ละมื้อ
ก็มีอยู่ มีมื้อนี้ก็สามคน
มีอยู่เนาะเรื่อยๆสามคน
สามคน
ไผน่ะ
แม่น
ใช่นี่บ่
แม่นเขาไอ้ฟองมาจ้ะแม่นบ่
บ่แม่นเนาะ แบบจักเพิ่นชื่อหยังน้องก็ลืมชื่อเพิ่น
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
หญิงสอง
แม่น
ชายหนึ่ง
แม่น
ผู้ใดเด้
วานนี้ก็มีแต่เอื้อยบุญตาเพิ่นวานนี้
หนึ่งสองชาย้หนึ่ง
ผู้ใดเด หญิงสองชายหนึ่งอืมหญิงหนึ่งชายสอง
หญิงสองชายหนึ่ง
โดย แม่น
บ่จื้อฮอดเพิ่น
<laughs> น้องก็บ่ได้จื่ออยู่เนาะ
เพิ่นเข้าครั้งแรกบ่
เพิ่นก็มาเรื่อยเรื่อยอยู่ น้องจื่อเพิ่นอยู่ แต่ว่าน้องก็ลืมชื่อเพิ่นแล้วเนาะ
ลืมชื่อเพิ่นแล้ว
อืม
แม่น
อืม
คนบ้านเจ้านี่บ่
คนบ้าน <laughs> พ่อเพชรเนาะ
บ้านพ่อแพทย์
แม่น
บ้านใดบ่แปดเจ้า
แล้ว
จักแล้วติ
<laughs>
อืม <laughs> เออเดี๋ยวเพิ่นเข้ามาใหม่น้องเพิ่นก็ยังบ่
คุณหน้าคุณตา
รู้ชื่อแม่นยังบ่เคยคุ้นหน้าคุ้นตา
ว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ
แม่น
อืมสุดยอดนะฮะเจ้าเฮ็ดจุ่มนี่เจ้านอนได้เทื่อนี่
นอนนำเพื่องนี่บ่
ซุ่มนิสัยในเพื่องนี่บ่
อ่า
น้อง น้องกับหลานลงมานอน
นอนกลางคืนน่ะ
นอนซุ่มนี่
แม่น นอนตอนคืน
นอนอีสัง
เพิ่นหนาวเนาะเพิ่นว่า ช่วงอากาศเย็นเย็นแรงเนาะ แต่เพิ่นขึ้นนอนเรือนเทิงแล้ว
นอนซุ่มนี่หนาวบ่
อ่า อุ่น
เพิ่นว่าอุ่นเพิ่นว่า
แม่นบ่
มันบ่ขายบ่
<laughs> ก็บ่รู้นำเพิ่นคือกันเนาะ เพิ่นก็เอาทั้งสาดเอาทั้งผ้าลงมานอน
ตะกี้น่ะนอนได้แฝดเลยแต่น้อยอะ
เห็นอยู่
เจ้าคือบ่เก็บล่ะเฟือง
บ่ได้เจ็บ
เฮ็ดเคยเฮ็ดอยู่
ชุ่มแซวเขาเอิ้นว่า
<laughs> ครั้งแรกก็ลงมานอนสามคน บัดนี้ผู้หนึ่งบ่ได้มีผ้าแล้วก็ปบขึ้นตั้งแต่เที่ยงคืนบัดนี้
หนาว
อืม
หนาว <laughs>
<laughs>
หมุนหมุนเพืองเลย
คือบ่ซุ่มนำกันคือบ่ตุ้มนำกัน
ก็บ่รู้นำพวกเพิ่นคือกัน
หมุนตุ่มนี่มันหนาวตุ่มตุ่มผู้เดียว
เจ้าก็ได้นอนอยู่ปัจจุบัน นอนหนาว แดดหนาว
มัน
แม่น
มันคันเนาะนอนซุ่ม
นอนซุ่มมันนอนเพียงเนาะนอนเพียง
มันบดคือกันมันเป็นหมัดเลยนะ
แม่น
มันไม่ใช่ง่ายนะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
กันแบบนี้เนาะ
คือสิเป็นหวัดแต่พอแผลคือสิเป็น
ไข่บ่
แม่น
อันนี้วันนั้นชวนทื่นนั่นทื่นนี้
มันเป็นจั่งใดมื้อนี้น่ะบักหนาวเยือกๆ
อืม
พี่น้องเอ้ย
จะว่าหนาวจ้ะ
บ่แม่น
จักโตเลี้ยงงัวน่ะ
แบบ นี่แหละสุขภาพพี่น้องเอ้ยเนาะ
สามตัว
งัวจะมืดบ่
บ่แม่นงัวเอื้อย
บ่เอื้อย
แม่น
อืมแต่ว่า
งัวเอื้อย
แม่น
เลี้ยงให้เพิ่นปันกันลูกมันเอานำกันบ่หรือว่าแนวใด
เลี้ยงให้เพิ่นซื่อๆเนาะ
อืมแล้วเพิ่นไปหาเงินอยู่ฝั่งไทย
โดยแม่นแล้ว
อืมสิงบเพิ่นเบิดบ่
แม่น
อืมเพิ่นก็ฝากเงินให้ใช้อยู่บ่
โดนโดนเพิ่นก็จั่งพากให้เทื่อหนึ่งเนาะ
โดนโดนเนาะ
แม่น
โอ้ยบ่ไหวแล้วพอแฝดคือสิเป็นหวัด
ยาบ่ตื่นแต่ยา
บ่นะ
อืมดมยายิ้มดีอยู่น้องมิกมื้อนี้เนาะพี่น้อง
แม่น
หน้าตาสดใสกับมื้อนั้นอยู่มื้อนั้นเราจะเหงาอีกครั้ง
มือใดนะ
มื้อข่อยมากับพ่อแฝดนั่นเด้
แม่น
ว่าเอาบ่ได้มามื้อหนึ่งสองสองมื้อสามมื้อเลย
หรือว่าเราบ่ได้คุยกับผู้บ่าวจ้ะ
อืมได้คุยแล้วบ่มื้อ
ได้คุยแล้วว่าวันนี้นะ
บ่ได้คุยเนาะ
จักมื้อบ่ได้คุยจักมื้อ
บ่ได้คุยสองสามมื้อแล้วเพราะว่าค่ำมามีแต่นอนตอนเว็นซี้ก็
อืม
โดนโดนจั่งเปิดเน็ตเทื่อหนึ่ง
เอ้าคือบ่เปิดโลด
บ่ได้เปิด <laughs> พอดีว่าเฮ็ดนี่หั้นเราก็บ่มีเวลาจะเล่นแล้วเนาะ
เป็นได้เปิดไว้ บ่เล่นเราก็เปิดไว้แบบนี้หั้นนะ
บ่เปิด เสียเงิน <laughs> เบิดเงิน
เปลืองเน็ตบ่
แม่น
อ้าว
อื
ปิดไว้มันบ่หมดว่าซั่น
บ่หมด
<laughs> บ่เบิดดอก
บ่ว่า
มันสิยังส่ำเก่าเดะแบตก็บ่เปลือง
แม่น
ตั้งแต่เราเปิดนี่แต่ว่าเราเปิดไว้มันก็สิบ่เปลืองปานใดแต่ว่ามันสิอัปเดตเครื่องอัปเดตไอ้นู่นนี่หั้นนะ
แม่น
มันก็สิเปลืองนิดๆหน่อยๆหั้นล่ะแต่ว่าติดต่อยากแบบว่าเราบ่ได้แบบบ่มีผู้ใดนะเราจั่งเฮ็ดแบบนั้นน่ะนะบ่บ่อย
แม่นแม่น
มันจั่งบ่มีแบบเวลาหมู่ติดต่อมามันก็ติดต่อบ่ได้ถ้าเฮ็ดแบบนี้นอกจากว่าเราสิติดต่อหาคนอื่นเองถึงสิติดต่อได้เนาะ
เดี๋ยวว่าสไลด์เอาก็ลงแต่สตอรี่
ผู้ใดน้องมิตรบ่โอ้ข้อยบ่ได้มีเฟซแล้วใด
แล้วไม่
ข้อยบ่ได้มี
เคย
นี่เนี่ยเฮาบ่ได้โทรหาแต่คือว่ามันอยู่พื้นแต่มันหลบไปมันอยู่พื้นเลย
นี่นะ เจ้าบ่ได้โทรหาบ่ อ๋อ
โอ้เพิ่นมีเบิดคู่คนใดบ่บ่อย
มีเบิดบ่บ่อย
มีใส่ใส่มี
น้องหลอยก็มี
มี
สาวพิชก็มี น้องมิตรก็มี
กาพรก็มี
สาวพรก็มี
ไล่ว่ะ
หลายบ่บ่อย สาวแพรก็มี
อืมมี
กาแฟได้
มีแต่มีหมด
โอ้สุดยอดน่ะ
แม่น พ่อแฝดบ่ได้มีผู้ใดเลยว่าไปถ่ายแบบติดต่อหายากพ่อแฝด
คนบ่รอบคอบเลย
แม่นเราบ่ได้รอบคอบเลย
เฮามันมีเพจน้องมิตรนะ
มีอยู่บ่
เฮาเป็นคนตั้งให้เนาะเฮาก็ต้องเอาก่อน
อ๋อ
อื มบ่ธรรมดา
ตั้งเฟซให้
จั่งพอแล้วมื้อใดชวนมาจั่งโทรหากันก่อน
เอาก็โทรก่อนแล้วจังหน่อยมาบ่อยู่บ่เสียเวลาเนาะ
เออ อันนั้นแล้วก็ยังว่าน่ะ
แม่น
โทรหากันก่อนมันแบบรอบคอบหั้นนะ
อืม
ความหมายน่ะ
เตียงเจ้าก็บ่เฮ็ดให้มันซ้ำกันเนาะ
ก็เป็นนำดินเนาะ ดิน <laughs> ทั้งโนนทั้ง <laughs> ทั้งค้อย
เอ อก็โทษดินเดะ
อืมแข้งมันบ่สูงเท่ากันเลยมันเดี่ยงด่าง
<laughs>
แม่น แม่นหยังผงชูรสเจ้าซื้อมาหยังหั้นน่ะแป้งนัวน่ะ
ซื้อมาไว้
เม็ดใหญ่เนาะ
แม่นกินแซ่บ
อืม
กาบ่วงเม็ดใหญ่
ถ้าเจ้ากินเม็ดใหญ่บ่เฮือน
แม่น
เคยกินอยู่ได้
แม่นกิน
กินบ่แล้ว
แม่นกินเม็ดน้อย
น้อยน้อยกินบ่แล้วเดะ
มันไปคว้านะ
หือ
ไปคว้า
ไปคั่วได้ใด
คว้าหางูหาหยังอะเด้
อืม ย้านแม่น
ยามนี่เนาะมันยังอันนั้นได้อยู่ได้มีคนเยืองได้ยามนี่
อืม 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 อืม
หรือว่ามีโจรบ่ในบ้าน
มีบ่น้องมิตร
อาจจะมีเนาะ ก็บ่รู้คือกัน
อ้าวเพิ่นหารักษาความปลอดภัยฮอบบ้าน
มันคือฮอดแบบอะนะโอ้แม่นเนาะ
จ้ะ
เว้าลิ้นพี่น้องเนาะ
อืม
เห็นท่านนายบ้านเพิ่นสั่งลูกน้องมาลาดตระเวนว่ามีโจรมีเจนซุมเฮาสามคนนี่ว่าโจร
<laughs>
บ่แม่นดอก
โอ้เฮาก็เป็นเฮาก็เป็นลูกหลานบ้านนี้ว่าติหรือว่า
น่ะ
แม่น
เฮามาลักนั่นลักนี้
สิว่าบ่แม่นบ่ได้เดะ
โอ้โดยโดยโดยสิไปใช้นี่หาเอาเท่าบ่มีเท่าบ่ยาม
น้องก็บ่รู้คือกัน
คือว่าเห็นเอื้อยจะมาว่าจะไปเอาเท่า
บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกันเลย
แม่น
บ่ได้ไปจักเทื่อตอนนี้
ไปแต่ว่าน้ำน้อยเดียวบ่เห็นฮอดเฮาเนาะ
น้ำน้อยเดียว
แม่น
เพื่อมีหอยเนาะ
มี
งมหอย
<laughs> หนองใกล้ๆนี่ก็มีคือกันบ่อึดดอก
เจ้ามักงมอยู่บ่งมหอย งมบ่อยอยู่บ่
บ่เนาะ บ่เรื่อย
ตายหลอดถามจะถาม
บ่เด้
กูเหลือมึง
ย้านว่าไป
พ่อแฝดนี่ถามไปโลดนะเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าแฮงเลยพ่อแฝด
เอ้า
ต้องจับไว้เด้อเถื่อหน้าไว้เทศให้ใหม่เด้อถามจนลำบ่ได้น่ะ
บ่แม่น
เออก็เข้าใจอยู่
เออ
กูรู้
ก็อนุญาตนำพี่น้องเนาะ
แม่
ซุปเทาเด้
ต้องใช้หัวหอย
แม่นใส่หัวหอย
จังแซ่บ
ใส่หมากถั่วใส่หมากแข้ง
มาแข้งพร้อมเนาะ
หมากเขือ
เออเคยกินอยู่บ่ใส่บ่แข้ง
มันแซ่บ
บ่เคย
การสิไปเอาไทย
บ่เคยกิน
แม่น
การสิไปเอาเทา
มันขมอำลำบ่
เราก็ต้องเตรียมไว้หั้นล่ะ
ก็บ่รู้คือกัน ก็บ่เคยกิน
เนาะ
แม่น
เราต้องเตรียมไว้เดะน้องมิตรบ่เคยกินบ่บ่เคยใส่บ่
บ่เคยใส่
อ่าแสดงว่าบ่จักแล้วอืมมันจั่งแซ่บน่ะ
อืม
ยามนี้น่ะเฒ่ามันบ่หลายคันมีอะไร
แม่น
แม่น
อยากได้อยู่เฒ่าไปไปเอาเฒ่าน้องมิตรไป
แม่เอาน้องมิตร
เมื่อลาบแรงนะตู้เอ้ยบ่ลาบเฒ่าน่ะลาบแรงพู
โอ้ย ครับแรง
<chuckles>
ที่ไทยน้
มื้อนี้คือได้ยินว่าคนสิเอาเทามาให้อยู่มื้อนี้
แม่น บ้านเจ้าได้
แม่น
มีเฒ่าเฉย
มีแต่เพิ่นไปเอาในไสเพิ่นว่าสิเอามาให้เด้อ
ตามห้องน้ำบ่
<chuckles>
ำน่าจะ
น่าจะอยู่ตรงหน้าพู้นแหละ
อืมบ่าวไทยคือบ่มักน้องมิบว่าน้องมิบนี่ฮักอกผู้บ่าวหลายคนนะ
เพิ่นเลยบ่กล้าจีบกล้าทักเนาะ
มีอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นทักมาว่าให้เที่ยวมาหาน้องมิบดูๆแหน่
อืมให้เที่ยว
อยากอยากเห็นน้องมิบ
อยากเห็นน้องมิตร
แม่นบ่มีเวลาโทรหาเพิ่นเพิ่นว่าเที่ยวมาจอบแล้วเด้อเด้อว้ายข้อยว่าข้อยจอบเองข้อยก็มักเองแล้วข้อยว่า
อืม
ให้แต่หมู่เจ้า
เจ้าก็ตอบเพิ่นจั่งซั้นเลย
อยู่
เว้าหยอกเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ข้อยกันเองกันเองได้กับ เอฟ ซี
แม่น
เพิ่นว่าง่ายๆก็เพิ่นคะแนนคนที่บ่ถือตัวนะบ่ถือแบบว่าง่ายๆน่ะสามารถเว้าโอ้เว้าลมกันแบบสบายได้
แม่น
บ่ถือเกียรติศักดิ์ศรีหลายว่าซั่นซะ
แม่น
บ่บ่เบิ่งเฮาว่าเป็นผู้ต้อยต่ำกว่านะเนาะ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็เทื่อเพิ่นมีเงินบางคนเพิ่นก็คิดว่าเฮาอันนั่นกว่าเนาะ
แม่น
แล้วแต่
แต่ละคน
ข้อยมันมักคนแบบว่าสบายๆ
สบาย
คน
ทั้งมีส่ำใดก็คน
กันเอง
กันเองคือเดียว
คือเดียวเนาะพี่น้องเอ้ยก็มันคือเหงาแท้
เหงาแท้ บ่ได้ไปเล่นนำสาวๆบ่สาวเต็มสาวหยัง
บ่ได้ไป
อ๋อ
หามมาบ่มื้อนั้น
<chuckles> ก็บ่ขนาดนั้นเนาะ
แม่น
ไป
<chuckles>
หวา
เล่นอยู่ใช้เล่นอยู่พุก
แม่น แบบ
คิดว่าอยู่ในบ้าน
ไปเล่นอยู่ไส
อยู่เรือนนอกเพิ่นนี่แหล้วแบบโดย
อืม
แบบเพิ่นเลี้ยงแม่น
เออนี่นี่บ่ว่างมีรถจอดอยู่นี่บ่
แม่น แบบเพิ่นมี
ใกล้ๆนี้
โดย เพิ่นเลี้ยงอิหยังแล้วก็ออกไปกินแบบหมูกระทะอิหยังหั้นแหละ
อืม
อืมเพิ่นนัดบ่
โดย
ถือว่าคนก็ใจดีอยู่นะ
โดย โดย แม่นแล้ว
แม่น
อืม
เพิ่นก็เลยชวนน้องชวนหยังไปกิน
มีน้ำใจ
มี
นำ
เป็น
แฟนเพิ่นมาบ่
กัน แม่น
หึ
เป็นเป็นเพื่อนกัน
แม่น
มีผู้บ่าวเพิ่นมาบ่
บ่ บ่มีผู้บ่าวเพิ่น <chuckles>
อื มแต่ว่าเจ้ากับเพิ่นรุ่นเดียวกันว่าเลยว่า
แบบ เพิ่นก็เป็นรุ่นเอื้อยเนาะ
อืม
รุ่นเอื้อยแล้วเนาะเราชาวหาแล้วเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ตอนเฮาถามอะ
ยี่สิบห้าบ่
อืม
เอ้าตอนเฮาไปถ่ายเด้ตู้
ข้อยจำบ่ได้ได้นะ
แม่นบ่ชาวสี่บ่แม่นบ่
บ่แม่นยี่สิบหก
สาวหก
ยี่สิบหกสาวเต็ม
ได้ยินเพิ่นเว้าว่าสาวหก
อาตอน
สาวพรน่ะยี่สิบแปด
ตอนเฮาไปถ่ายนะ
แม่นเอาไปถ่ายตอนนั้นข้อยจำได้
แม่น น้องมิบนี่สิบแปดเด่น
น้องมิตนี่สิบแปดตะกี้สิบเจ็ดแม่นบ่น้องมิตกลัวแล้วสิบเจ็ดนะ
ขนาดน้องยังบ่รู้ฮอด อั่น อายุตัวเอง
พอแพทย์ว่ายัน
<laughs> มีแต่ว่าสิบเก้าแล้วก็พอ
พอแพทย์ว่ายันสิเข้าซาวแล้วซาวแล้ว
<laughs> ขนาดนั้น
อืม อืม
น่าปวดแต่น้อยเด้ตะกี้
ปวดแต่น้อย
แม่
ปวดแต่น้อยก็ได้หลาย
เอาไปสิบสี่
เนาะ
<laughs>
เกิดมาพ่อแต่อันเดียวละจม
เออ
พ่อแต่อันเดียวพ่อเกิดมานะ
ขอแต่เดียว
ไม่ต้องย่านดอกเจ้าสิได้พ่อจากพ่อทำไรเนาะมันเป็นชาวเนาะ
พ่อเอียง
พอ แห้งบ่ลำดิ
เฮงบ่ลำลำบ่ได้
ว่าแต่มือ
โอ้
ธรรมดา
ย
ข่อยเว้าสวิงไปซ่อนเท้า
พอแต่เดียว
มีแต่วิงสวิงอันเดียว
โอ
โอ้คือเพียงหลายพระแพทย์เอ้ยของเราจะไปหาเท้า
้ นั่นนะบ่รู้แล้ว
เราก็มีอยู่สวิงเรา
ไกลบ่ไปหาเท้านะ
ก็ไกลเติบอยู่แม่น
ย่างไปบ่
ไก่อืมมันมันมันอยู่ไสหลายอยู่บ่ที่ไปไปนำนี่
เทิงเหนือพู้น น้องย้านว่าบ่หลายดอก เพราะว่าน้อง <laughs> กายมาแต่หากบมื้อนั้น
อืม
หาขุดกบมื้อนั้นก็แบบ
สิเอาเท่ามื้อลาบเนาะ
ใช้ทางหนึ่งอ่ะโมเมนต์พี่
ย้านเสียเวลาเวลา
แล้วก็สิถ่ายคลิปน้องมีนต้องไปเอาเท่า
ลาบเท้าหรือลาบแรง
ลาบแลงโอ้ยลาบแลงสิบ่ได้เท่าละ
เอาแม่มือลาบแรงฮะโอ้สุดยอดนะฮะเนาะ
อืม
สุดยอดไหนอ่อนเลย
แมนแมนแมน
ยอมรับเลย
โดย
เอ้าเจ้าคือหลายนาทีได้แฟน
ข้อยเปิดนั่นเด้เรคคอร์ดตั้งแต่เจ้ายังสอนนั่น
เออ
ใช้พะบอก power อีสังอีสังนั่นอยู่เด้
พี่เหลือ
แม่นธรรมดาข้อยน่ะ
เบิดเลยความลับกันยังว่างตอนนี้กันเนาะ
ยังว่างยังโสด
โดย
ยังโสดคือเก่า
ยังสด
โดย
โสดโปรดอยู่
ทัดโปรด
โสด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 จริงๆ
ก็ดีคือกันเดะ
ดีกัน
อยากไปใช้ก็ได้ไปเนาะ
แม่น
บ่เหงาบ่
แม่น
อืมอยากไปลิ้นทางใดก็ได้ไปอยากไปแบบ
ค่อยถามเลยนะ
แม่น
เหงาอยู่บ่ล่ะ
แบบ
คนเดียวไปแบบใดก็ไป
บ่เหงาเนาะ บ่เหงา
อืม
สบายใจว่าซั้น
สบายใจบ่เหงา
บ่เชื่อดอก
แม่นแท้
แสดงว่าเจ้ายังบ่เคยเจอคนที่ดีคือข่อย
<laughs>
เนาะบ่แพทย์
อืม
แมงมุมจับหัวแล้วแพทย์เอ้ยอันนี้ตกเลยเจ้าหน่อยเป็นสไปเดอร์แมนนะ
<laughs>
ว่าได้ทีมงานให้น้องเพิ่นไปหาเท้านะ
แม่น
มาลาบแรงนะนี่จังหน่อยมันจะเป็นลาบมืดนะ
ลาบมืด
โอ้ย
จักหน่อยสิบ่ได้เท่าได้อยู่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ก็มีแต่ฝากไว้นำ เอฟ ซี บัดสุผู้สุคนเนาะ
แม่นสู่หม้องสู่บ่อนหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่น
เนาะ
น้องมิบแล้ว
มาอัปเดตหัวใจน้องมิตรคือเจ้าอืม
แม่น
น้องมิบแล้วก็โสด
อืม
โสดโปรดคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ
โสดโสดโปรดอยู่หั้นล่ะพี่น้อง
แล้วว่าสบายดีอยู่ได้โสดก็ได้แล้วว่า
สบายดีอยู่
แม่น
โดย
บ่ได้ทุกข์ยากปากมองบ่ได้
อืม
พอปานใด
คิดคิดค่อยนำในผู้บ่าวนั่นแล้วนะอยากไปเลยไป
โอ้ บ่มีน้ำหูน้ำตานำเลย
บ่
ป๊าดโต
ซื่อๆอยู่นี่
อืม
พิลึกแท้
มีน้ำหูน้ำตานำดีกว่า
แม่น
เอ้ามื้อนี้ว่าจะได้ทีมงานจะได้ขอตัวน้องเพิ่นโอ้ยบ่แม่นขอตัวน้องเพิ่น
แม่นเอา ขอตัวลาแม่นเอาบัตรเติมเงินให้น้องเพิ่นก่อนนะ
ขอตัวแต่เฮาเองนี้ ใครจะมีบัตรเงินบ่
บ่นะมื้อนี้นะ
เอ้ยหาบัตรเติมเงินให้น้องก่อนไว้โทรหาข่อยเด้อ
ไปโทรหา
อ่าร่วมกันไว้โทรหาน้องเอ้ยไว้โทรหาข่อย
อ่า อ่าโฮมกัน
เอ้า ไปบ่อยๆนะเอาให้นะเราอยู่ใกล้
เออทางมันก็ได้
โอ้
<laughs>
ร่วมกันแล้วบัดเจียวขอทงพี่น้อง
เออ หยอกพี่น้อง
เอาค่าบัตรเติมเงินให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะพอได้ให้น้องเพิ่นไว้เบิ่ง YouTube
ต้องหาผู้บ่าวเลยเลย
โดยขอบขอบใจอ้ายๆหลายๆเด้อโดย
โดย
บ่ได้ว่า
มีแต่ว่าให้อยู่ดีไม่แห้งเนาะกับลูกกับ
แม่
แม่น
เต้า
โดย
กับลูกเต้า
หน่วยเจ็บให้ไข่เลยยามนี้มันก็หนาวแน่
โดยอ้ายๆก็เช่นกันเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อ
นอน นอน นอนห่มผ้ากุจุดแน่เนาะ
แม่
แม่น
โดยทางทีมงานพวกเราก็สิได้ขอตัวได้วันนี้
แม่น
เนาะว่าแพทย์เนาะ
แม่
โดย
โดยกราบสบายดีเนาะล่ะสบายดีเด้
โดยสบายด
อ
ี
โอเคพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะทางทีมงานเราสิได้ขอตัวฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเนาะ
กดไลค์กดแชร์กด
โดย
เพื่อเป็นกำลังใจให้
ติดตาม
โดย
ได้เฮ็ดคลิปต่อไป
แม่น
โดย
แม่นแหละพี่น้องสบายด
สบายี
สบายดี
สบายสบาย